ถ้าคุณเคยคิดว่าอัจฉริยะจะต้องเกิดขึ้นในห้องทดลอง หรือห้องเรียนที่เคร่งขรึมบางทีเรื่องราวของ Peak Ji อาจย้อนแย้งความคิดนั้นอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่คือเด็กวัยรุ่นเนิร์ดที่เปลี่ยนการนั่งหน้าคอมเป็นปรากฏการณ์วงการเทคระดับโลก แต่เดี๋ยวก่อน นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม เพราะผลงานของเขามีทั้งเสียงชื่นชม และคำถามว่าจริงหรือที่อายุยังน้อยจะผลักดันวงการ AI ระดับนี้ได้ แล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มีเบื้องหลังอะไรบ้าง ลองทบทวนตอนคุณอายุ 16 หรือ 17 ปี บางคนมัวขมักเขม้นทบทวนบทเรียนบางคนติดเกมกับเพื่อนๆ แต่ Peak Ji กลับใช้เวลาคลุกอยู่กับโค้ดตั้งเป้าสร้างเบราว์เซอร์ iPhone ที่จะเขย่าตลาดจีน และเขาก็ทำสำเร็จ เพราะผลงานของเขาโด่งดังจนมีคนดาวน์โหลดมากที่สุดในจีน และกลางปี 2025 Peak Ji ก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ด้วย Manus AI Agent ที่หลายคนในวงการยกให้เป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ DeepSeek เจ้าตลาด AI ฝั่งจีนกลายเป็นชื่อที่คนทั่วโลกจับตามอง บทความนี้จะพาคุณไปรู้จัก Peak Ji จากเด็กมัธยมผู้รักการเขียนโปรแกรมสู่เจ้าของ Startup ที่กำลังสั่นสะเทือนแวดวง AI ในระดับโลก จุดเริ่มต้นจากครอบครัวและวัยเยาว์ที่แปลกใหม่ Peak Ji เติบโตในครอบครัวที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความใฝ่รู้ และนวัตกรรม พ่อของเขาเป็นนักวิชาการส่วนแม่ทำงานสายไอทีเมื่ออายุเพียง 4 ขวบเขาเดินทางตามครอบครัวไปอยู่โคโลราโดสหรัฐ เพราะพ่อได้รับทุนวิจัยแม้พักที่นั่นไม่นานแต่การได้ใช้ชีวิต ในอเมริกาทำให้พีซึมซับภาษาอังกฤษคล่องแคล่วตั้งแต่เด็ก เมื่อกลับมาปักกิ่งพีเริ่มสนใจคอมพิวเตอร์จริงจังขณะเรียนระดับประถมเพราะเข้าชมรมหุ่นยนต์ความสงสัย และใจรักการทดลองทำให้เขาเขียนระบบปฏิบัติการเองตั้งแต่มัธยม และสนุกกับการถอดรหัสซอฟต์แวร์ต่างๆ โดยซึมซับแนวคิด Open Source อยู่ตลอด แรงบันดาลใจของพีมีหลากหลายตั้งแต่ Bill Gates Linux และ Apple โดยเฉพาะการเปิดตัว App Store ในปี 2008 ที่จุดไฟให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนครั้งใหญ่ และเขาอยากมีบทบาทในปรากฏการณ์นั้น การเปิดตัว Mammoth และจุดเปลี่ยนแห่งการเป็นนักพัฒนา ปี 2010 ฝันของพีเป็นจริงเมื่อเขาอายุเพียง 17 ปีก็ได้เปิดตัว Mammoth Browser เบราว์เซอร์สำหรับ iPhone ที่ปรับแต่งได้ตามใจผู้ใช้นี่ไม่ใช่โปรเจกต์เล่น ๆ แต่เป็นผลงานที่โด่งดังขึ้นแท่นเบราว์เซอร์อันดับหนึ่งสำหรับผู้พัฒนาในจีน Peak Ji จึงได้ฉายาเด็กมัธยมผู้สร้างเบราว์เซอร์ในตำนาน ปีถัดมา Peak Ji ได้รางวัล Macworld Asia Grand Prize และอีกไม่นานก็ถูกฟอร์บเลือก ให้อยู่ในลิสต์ 30 Under 30 พลังที่บางคนใช้ทั้งชีวิตไล่ตามแต่ Peak Ji ทำได้ตั้งแต่ยังไม่ถึง 20 สิ่งเหล่านี้สำหรับวัยรุ่นใหญ่คือความฝันสุดขอบแต่พีกลับคิดว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางยาวไกล ครั้งแรกที่ต้องล้มและบทเรียนเรื่องความเสี่ยงธุรกิจ หลังแม่เมื่อประสบความสำเร็จพีสร้างแอปอีกหลายตัวหนึ่งในนั้น คือตัวช่วยจัดงบสำหรับเกม Monopoly ซึ่งขายดีมาก แต่ไม่นาน Hasbro ผู้สร้างเกมส่งจดหมายเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ทำให้พีต้องเจออุปสรรคใหญ่เป็นครั้งแรก แต่แทนที่จะถอยพีกลับเลือกเรียนรู้ เพราะเขาตระหนักว่าการสร้างผลิตภัณฑ์จริง ไม่ใช่แค่โค้ดแต่ต้องเข้าใจเรื่องกฎหมายการตลาด และรับมือความเสี่ยงให้ได้ แววผู้ประกอบการเริ่มส่องประกาย Peak Ji เปลี่ยนวิธีคิด